เป้าไปที่ท่าทีของประเทศจีน หลังมีกระแสข่าวว่าจีนเตรียมส่งความช่วยเหลือให้กับประเทศกัมพูชา ทั้งในด้านมนุษยธรรมเศรษฐกิจและความร่วมมือด้านความมั่นคง ซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้ได้จุดชนวนให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ กระแสในสื่อสังคมออนไลน์พบว่าชาวเน็ตจำนวนมากกำลังตั้งคำถามถึงเจตนาที่แท้จริงของจีน ว่าการยื่นมือเข้าช่วยเหลือกัมพูชาในช่วงเวลานี้ เป็นเพียงการแสดงบทบาทในฐานะประเทศมหาอำนาจที่พร้อมช่วยเหลือพันธมิตร หรือเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การขยายอิทธิพลในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะในช่วงที่สถานการณ์ด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนของกัมพูชากำลังได้รับความสนใจจากนานาชาติ ข้อมูลจากนักวิเคราะห์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระบุว่า จีนและกัมพูชามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาอย่างยาวนาน ทั้งในมิติทางการทูตเศรษฐกิจและการทหารจีนเป็นหนึ่งในประเทศที่ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชาเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นถนนเขื่อนท่าเรือรวมถึงโครงการพัฒนาเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้กัมพูชากลายเป็นพันธมิตรสำคัญของจีนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในโลกออนไลน์มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยที่แสดงความเห็นว่า ความช่วยเหลือจากจีนอาจเป็นประโยชน์ต่อประชาชนกัมพูชา โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจและการฟื้นฟูประเทศ แต่ขณะเดียวกันก็มีอีกหลายเสียงที่แสดงความกังวลว่า การพึ่งพาความช่วยเหลือจากจีนมากเกินไป อาจส่งผลต่ออธิปไตยและเสถียรภาพทางการเมืองของกัมพูชาในระยะยาว ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์มองว่า การเคลื่อนไหวของจีนในครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่การแข่งขันระหว่างมหาอำนาจกำลังทวีความเข้มข้น โดยเฉพาะบทบาทของจีนสหรัฐอเมริกาและประเทศตะวันตกในภูมิภาคอาเซียน การแสดงบทบาทของจีนในการช่วยเหลือกัมพูชา จึงอาจเป็นสัญญาณที่สะท้อนถึงการรักษาฐานอิทธิพลและเสริมสร้างพันธมิตรในภูมิภาค อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในสังคมออนไลน์ คือขอบเขตของความช่วยเหลือจากจีนว่าจะครอบคลุมเพียงด้านมนุษยธรรม เช่นอาหารยารักษาโรคและเงินช่วยเหลือหรือจะขยายไปสู่ความร่วมมือด้านความมั่นคงและการทหาร ซึ่งประเด็นนี้ถือเป็นสิ่งที่หลายประเทศในอาเซียนกำลังจับตาอย่างใกล้ชิด นักวิชาการด้านความมั่นคงให้ความเห็นว่า หากความช่วยเหลือของจีนมีมิติทางทหารเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจทำให้สมดุลอำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนแปลง และส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน อย่างไรก็ตามหากเป็นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและเศรษฐกิจ ก็อาจช่วยลดแรงกดดันภายในกัมพูชา และสร้างเสถียรภาพในระยะสั้นได้ ในขณะเดียวกันรัฐบาลกัมพูชายังไม่ได้ออกมาให้รายละเอียดอย่างชัดเจนเกี่ยวกับความช่วยเหลือจากจีน ทำให้กระแสคาดการณ์และข่าวลือในโลกออนไลน์แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ชาวเน็ตบางส่วนเรียกร้องให้มีความโปร่งใสในการเปิดเผยข้อมูล เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ถึงข้อตกลงและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สื่อมวลชนในภูมิภาคบางส่วนเรียกร้องให้มีความโปร่งใสในการเปิดเผยข้อมูล เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ถึงข้อตกลงและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สื่อมวลชนในภูมิภาคอาเซียนต่างรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า การเคลื่อนไหวของจีนในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เนื่องจากกัมพูชามีบทบาทสำคัญในเวทีอาเซียน และการตัดสินใจเชิงนโยบายของกัมพูชาอาจส่งผลต่อภาพรวมของภูมิภาค ทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศ ในโลกโซเชียลมีการเปรียบเทียบท่าทีของจีนกับมหาอำนาจประเทศอื่นๆ โดยชาวเน็ตบางรายตั้งคำถามว่าทำไมประเทศตะวันตกถึงยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนต่อสถานการณ์ดังกล่าว ขณะที่จีนกลับแสดงบทบาทอย่างรวดเร็ว ซึ่งประเด็นนี้ยิ่งทำให้การเคลื่อนไหวของจีนถูกจับตามองมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญมองว่าจีนต้องการส่งสัญญาณว่าตนเองเป็นพันธมิตรที่พร้อมยืนเคียงข้างประเทศคู่มิตรในยามวิกฤต และเป็นทางเลือกที่สำคัญสำหรับประเทศกำลังพัฒนาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตามการดำเนินนโยบายดังกล่าวก็ต้องแลกมากับแรงกดดันจากนานาชาติและความไม่ไว้วางใจจากบางประเทศ สถานการณ์นี้ทำให้หลายฝ่ายเห็นตรงกันว่า ความช่วยเหลือจากจีนต่อกัมพูชา ไม่ได้เป็นเพียงประเด็นระดับทวิภาคี แต่เป็นประเด็นที่มีผลต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียนโดยรวม และอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของภูมิรัฐศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคต ท้ายที่สุดชาวเน็ตและประชาคมโลกยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่า ท่าทีของจีนจะมีความชัดเจนมากน้อยเพียงใด และกัมพูชาจะบริหารจัดการความช่วยเหลือนี้อย่างไร เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพภายในประเทศและความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านในระยะยาว